ขอบคุณครับนะครับ ประภาสิรินะครับจากพี่เจพรนะครับ ตาตารับหูฟังอยู่ <laughs> จากน้องบวบ น้องบวบเด้อนะไอ้เพื่อนดิบนั่นนะ เพื่อนดิบน้องน้องบุญชุมนั่นนะน้องบวบเด้อนั่นนะ จำกันได้บ่บุ พี่สามศูนย์สี่สวัสดีค่ะจากพี่เจพรนะครับ น้องผลไม้กับหัวมา น้องผลไม้มาสั่นจากพี่พี่มนนะครับ แม่นบ่ฮะแม่นเด้เนาะ บ่เอาฮ้อนมาสั่นพี่โจ้นะครับจากพี่เจพรนะครับ น้องโดมน้องโดมสวัสดีครับนะครับขอบคุณครับนะครับบ่เอาจากน้องผลไม้นะครับสวัสดีครับคุณสามศูนย์สี่คนสวย เลิศเลอกว่าครับผมมาสั่นจากพี่โจกัลยานะครับ แอดผลไม้นะครับจากพี่เจพรนะครับพี่โจค้านะครับจากน้องผลไม้นะครับ ชื่อน่ารักเชียวน้องผลไม้ จากพี่มน น้องโดมนะครับจากพี่เจพรนะครับผลไม้จากน้องโดมนะครับ ลูกโดมสวัสดีครับผมนะครับพี่โจกัลยานะครับ บวบบวบ จำกันได้เสยบ่น้องโดม พี่เจพรค้านะครับจากน้องผลไม้นะครับสวัสดีครับน้องผลไม้วิบจ๋านะครับจากพี่โจกัลยานะครับ น่ารักครับพี่มนสันจากน้องผลไม้นะครับ น้องวิบวี่ไงคะพี่สามศูนย์สี่ จากจากพี่เจพรนะครับสวัสดีครับพ่อโจกัลยานะครับจากลูกโดมนะครับ น้องโดมจากพี่เจพรกะเลี้ยว จากพี่พี่มนสามศูนย์สี่นะครับ เอาพี่วิบวี่พนนะน้องโดมเอา บัดย่ำ เพื่อนวิบวี่คือว่าพี่วิบวี่ อ่าบัดย่ำพี่คือว่าพ่อสินะ น้องโดม เดี๋ยวจะอ่านชื่อของไหมเนี่ย ของอีหยัง เจ้าของบ่ติ ป้ามนนะครับจากลูกโดมนะครับน้องโดมนะครับจากพี่มนนะครับ พี่ประภาสิริขอบคุณครับนะครับ น้องวิวี่นะครับจากพี่เจพรนะครับ ผลไม้กับหัวมาบัดเนี่ยเจพรคนสวยค่ะนะครับจากพี่สามศูนย์สี่นะครับ ใส่เสื้อใส่เสื้อให้ผมด้วยครับหนาวบ่น้องโดมบอก ผู้ใดอยากได้เสื้อบอกได้เลยเด้อนะครับ พี่เจพรเอาไหมเนาะเสื้อ เอ้าเหมือนเหมือนผมเคยใส่ให้แล้วนะ คนละบ้านหรือเปล่าพี่เจพร ใส่เลี้ยวน้องโดม น้องโดมขอบคุณครับนะครับ พี่ประพี่ประภาสิริก็ส่งกำลังใจมาให้นะครับ โดมนะครับ จากน้องผลไม้ สวัสดีทุกท่านนะคะ จากพี่เจพรนะครับ คุณประภาสิริค้านะครับ จากน้องผลไม้เนี่ย พี่มนต์เอาไปเจไหมเนาะ พี่มนต์เอาเสื้อไหมเนาะ ชื่อต่อไปจากผลไม้จะเป็นบะเขียบ <laughs> ใช่ไหมน้องวิบ โอ้ยสร้างหวานน้องพี่โจ้เนาะ กะจะแกล้งอดเลย จากน้องผลไม้นะครับ น้องโจ เดี๋ยวพี่ต้องออกไปข้างนอกนะคะครับ ขอบคุณครับพี่เจพรนะครับ มาให้กำลังใจสักห้านาทีสิบนาทีก็ได้เด้อขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ พี่เจพรก็จะเล่าข่าวประมาณเกือบสองทุ่มนะครับ พี่ชายโจสัญจากน้องผลไม้นะครับ เจ้า เขาเขาขอโทษจ้าน้องพี่พี่คนสวย <laughs> จากพี่เจพรนะครับ เดินทางปลอดภัยครับเจพรมีความสุขจ้านะครับ จากพี่โจกัลยานะครับ ได้หมดค่ะไม่ซีเรียสค่ะนะครับ <laughs> อ๋อครับ น่าจะรู้จักกันหมดแล้วหรือเปล่าอ๋อ อุ้ยทำไมเป็นซูมเนาะเขาเนี่ย ใส่ไม่ได้จ้อย <laughs> ใส่ไม่ได้ซ้ำ <laughs> เดี๋ยวเด้อให้มินมาใหม่ก่อนเจ้าบ้านหยุดขำเลยเด้อ <laughs> โอ้ยก็ให้หัวเนี้ยบ่ได้หัวโดน <laughs>